ละประมาณสักยี่สิบบาทสามสิบบาทเราก็ไม่ต้องผลิตละเรื่องพวกนี้นะแล้วกำไรมันสักกี่บาทเราก็ต้องผลิตชิ้นหนึ่งสองร้อยสามร้อยบาท
อ่าค่ะมันจะมี value ขึ้น
ใช่ไหมฮะซึ่งมันกำไรแค่ กำไรแค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่สิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าสิบยี่สิบบาทกับสองร้อยบาทมันต่างกันเท่าไหร่
ไม่นั้นยี่สิบบาทต้องทำจำนวนชิ้นเยอะมากกว่าจะได้กำไรเท่ากับชิ้นละสองร้อยบาท
ใช่ ใช่ไอ้นั่นมันกินกินเรื่องค่าแรงไปหมด
กินค่าแรงใช่ค่ะ
แล้วนี่พวกนี้ไม่ใช่นี่
อ่า
มันเรื่องมันเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องความรู้เรื่องอะไรต่างๆเข้าไปเรื่องของ skill ที่คุณจะต้องใช้ตัวนั้นมากขึ้น
ค่ะแต่จริงๆการผลิตสินค้าที่มันมีมูลค่าต่ำๆเนี่ยที่มันเป็นชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยใน
ครับ
เอส เอ็ม อี ยังยังอยู่อีกเยอะไหมคะยังมีอีกเยอะไหมคะ
ตอนนี้ยังมีอยู่แต่ณวันนี้เองเนี่ยบริษัทข้ามชาติอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเคลื่อนไปที่ผลิตที่ยังกัมพูชาพอสมควรแล้ว ในอนาคตถ้าพม่านะครับที่โครงการทีละวาที่เปิดเนี่ยนะครับที่เป็นนิคมเนี่ยผมก็คิดว่าก็คงน่าจะมูฟไปบางส่วน
อือฮึ
อีกพอสมควรเพราะวันนี้นี่เขาเปิดนิคมนั้นนะพม่า
ค่ะ
สมบูรณ์แบบในปีปีข้างหน้าอีกปีกว่าๆ
ค่ะ
ตอนนี้เข้าไปครับ
ค่ะเรียนถามคุณถาวรนิดนึงเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณถาวรบอกนะคะบอกว่าปัญหาตอนนี้ของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยคือในแง่ของการผลิตเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องคนเรื่องศูนย์ทดสอบแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานแต่ทีนี้มีอีกอันนึงคือเรื่องของกำลังซื้อเพราะว่าเวลาที่เขาจะมาใช้ฐานผลิตเนี่ยเขาก็ต้องดูไงฮะว่าเอ๊ะประเทศนี้เนี่ยมีโอกาสในการที่เขาผลิตแล้วเขาขายในประเทศนั้นได้หรือเปล่าคือของเราในแง่ของกำลังซื้อเนี่ยมันมันถดถอยมานานนะคะ
อืม
เอ่อเท่าที่ดูเนี่ยนักอุตสาหกรรมเนี่ยมองกำลังซื้อในประเทศอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะฟื้นตัวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ฮะ
คือเรื่องนี้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันต่อเนื่องยาวนานมาพอสมควร ผมคงไม่พูดถึงเรื่องการเมืองนะฮะก็เพราะว่ามันมันเป็นเวลาเยอะแล้วพอสมควรที่จริงมันมันผูกพันกันมาตลอดมันทำให้กำลังซื้อในประเทศเนี่ยสูญเสียแต่จริงประเทศไทยในหกสิบกว่าล้านเนี่ยนะคือกับเจ็ดสิบล้านเนี่ยก็ไม่ใช่บอกกำลังซื้อไม่ดีนะ
ค่ะ
ณวันนี้เองเนี่ยเราประเทศไทยยังพอมีกำลังซื้ออยู่นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบอย่างพวกมาเล กัมพูชาอะไรต่างๆซึ่งกำลังซื้อต่ำกว่าเราแต่เราก็ยอมรับว่าอินโดนีเซียจำนวนคนถึงสองร้อยกว่าล้านคนเนี่ยมากกว่าเราแต่กำลังซื้อเขา
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่ว่ามากกว่าเรานะ
อืม
อย่างดูมาเลเซียเนี่ย
แต่โอกาสในการขยายมีมากกว่าเพราะว่าสองร้อยล้านคน
มันก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าอย่างอินเดียล่ะพันกว่าล้าน
อืม
ก็ยังรถก็ยังขายอยู่ประมาณผลิตประมาณ สองสาม ล้านเหมือนกัน
อันนั้นจะเป็นรายได้ต่อหัวเขายังไม่ได้ขึ้นมาก
ใช่มันก็คือ
คนรายได้น้อยเขายังเยอะ
อ่า ใช่มัน middle income trap เขายังไม่ถึง mid อ้าวไม่ใช่ไม่ถึง middle income เลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวนะฮะ
ค่ะ และอะไรมันคือปัจจัยที่เป็นความสำเร็จของกลุ่มยานยนต์คะทั้งในแง่ของการผลิตแล้วก็ในแง่ของการจำหน่าย
เออผมคิดว่าประเทศไทยเองเนี่ยแข็งแรงในเรื่องของ จากอดีตมาคือเรื่องของการผลิต ความสามารถในการผลิตสูงนะครับมีคุณภาพดี รถที่ออกจากประเทศไทยเนี่ยมีคุณภาพใช้ได้ราคาก็เหมาะสมที่สามารถต่างชาติใช้ได้นะครับแล้วก็ประเทศไทยเป็นเรื่องประเทศที่ถ้าพูดตรงแล้วเนี่ยมัน
ค่ะ
เรามีความสามารถในการผลิตเนี่ยดีเพราะงั้นเนี่ยต่างชาติให้ความไว้วางใจสูง
อืม
และเรามี supply chain ที่มันยาว
อือฮึ
เรามี second tier third tier ที่จำนวนถึง สองพัน กว่าบริษัทนะฮะ
อันนี้คือจุดแข็งเรา
นี่คือจุดแข็งซึ่งต่างชาติเนี่ยแม้ทั้งผมว่าไม่ว่าอินโดนีเซียหรือมาเลเซียซึ่งทางด้านเรื่องของ supply chain เขาเขาลงทุนจากนอกเกือบหมดนะ แต่ของเราเองเนี่ยจึงมีคนไทยถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ระดับล่างหมดนะ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่มันสานประสานแข็งแรงอยู่ที่เป็นไขว้อยู่ข้างล่างเนี่ย มันสามารถ supply เขาได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อดีของประเทศไทย
อืม ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเขาจะตัดสินใจอะไรก็ต้องคิดหนักอะ ใช่ไหมคะว่าจะย้ายถงย้ายฐานอะไรที่ตอนนี้กลัวๆกัน
ไม่ง่ายฮะไม่ง่ายนอกจากจะย้ายไปก็ย้ายประกอบแต่เรื่องการผลิตชิ้นส่วนเนี่ยความสามารถคนเป็นเรื่องใหญ่
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของ บริษัทย่อยๆของเราเองเนี่ยที่มันคุมเป็นตะข่ายขึงพืชอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันมันเป็นความสามารถอย่างหนึ่งเป็นจุดแข็งของประเทศพอสมควรทีเดียว
ค่ะ อืม จริงๆแล้วเอกชนเราก็พยายามจะสร้างจุดแข็งนะคะแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาไปข้างหน้าแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องแบบว่ามีนโยบายภาครัฐมาด้วย เท่าเท่าที่คุณถาวรดูแล้วเนี่ยรัฐเนี่ยควรที่จะต้องใช้นโยบายแบบไหนคะที่ยังจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนอยู่ได้
ก็จากสามข้อคือการพัฒนาของเราเองเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหมฮะ
อืม คือส่วนนั้นใช่ไหมคะที่เราพัฒนาเราเอง
อาดาคือนั่นส่วนนักพัฒนาส่วนที่สุดท้ายก็คือเรื่องไอ้
ที่รัฐจะต้องเสริมค่ะ
ส่วนสุดท้ายคือการจัดการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคณะกรรมการ คณะกรรมการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ under กอชก็ได้ under คณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งเอ้ยพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งชาติจะต้องมีคณะกรรมการชุดนี้ซึ่งประกอบร่วมไปด้วย ภาค ราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นกระทรวงการคลังกระทรวง ทางด้านคมนาคมนะกระทรวงวิทย์กระทรวงศึกษากระทรวงแรงงานหรือกระทรวงพาณิชย์และจอยกับกลุ่มอุตสาหกรรมซึ่งเขามี request direct ตรง
อืม
ฟังเขาบ้าง
ค่ะ
ถ้าเราสามารถสานประสานตรงนี้เนี่ยด้วยความเป็น collaboration ที่ดีคือความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยยังรักษาฐานนี้ไปอีกยาวนาน
อืม
ว่าผมคิดว่าไม่ใช่ว่าการ move มันจะไปได้ง่ายไปได้เร็วนะครับการที่ไปหาคนที่เก่งๆหรือหาคนที่มีความสามารถที่มี skill สูงอย่างประเทศไทยณวันนี้เองเนี่ย เขาก็ยัง ไปไม่รอดนะว่าผมไม่ได้อาจจะไม่แบบบอกว่าไปที่
อืม
รอบข้างประเทศเราเนี่ยก็ความสามารถคนเหล่านั้นยังไม่ถึงอ่ะ
อืม
เพราะเราต้องใช้เวลาอีกผมคิดว่าต้องใช้เวลาพัฒนาอีกเป็นสิบปีนะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องพวกนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเองเนี่ยถ้าเรา ก้าวต่อไปให้ได้ก้าวข้ามตัวนี้ไปได้อะไรที่มันเป็น labor intensive คือใช้งานทางด้านแรงงานเยอะแล้วก็ปล่อยไป
ค่ะ
เราต้องมาก้าวมาก้าวทันเทคโนโลยีก้าวทันนวัตกรรมแล้วใช้คนที่มี high skill มากขึ้น
ค่ะ
ผมคิดว่าเนี่ยคือความอยู่รอดของประเทศของอุตสาหกรรมเราเลย
ค่ะจริงๆแล้วโอกาสทองหรือว่าเป็นปีทองเนี่ยก็รถยนต์คันแรกตอนนั้นต้องถือว่าโอ้โหฟู่ฟ้ามากเป็นเป็นเหมือนเป็นแบบปีทองของกลุ่มยานยนต์เลยคุณถาวรมองจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เห็นปีทองอีกในช่วงปีไหนคะแล้วก็อะไรที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดตรงนั้นขึ้นคะ
ครับ ผมคิดว่าคงประมาณสักสองห้าหกสองโดยประมาณการ
อะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปีนั้นคะ
นะครับ คือก็คงภาวะเศรษฐกิจในประเทศ
ค่ะ
เป็นปัญหาสำคัญถ้ายอดขายในประเทศเราถึงล้านคันเนี่ยเราก็จะก้าวข้ามตรงนั้นได้
ค่ะ
คือณวันนี้มันตกมาที่ประมาณแปดแสนคันอย่างเงี้ยมันก็ลำบากมันต้องก้าวข้ามไปที่ล้านถึงล้านสองแสน
คือในประเทศใช่ไหมคะต้องขายให้ได้เกินล้าน
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะมันถึงจะทำให้ปีนั้นแหละที่เราจะบอกว่าเป็นปีทองอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ถ้าเกิดถ้าเกินล้านไปเพราะว่า
ค่ะ
export มันคงยังคงที่อยู่ณวันนี้มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆมันหนึ่งจุดปีแล้วมัน
อา
หนึ่งจุดหนึ่งสาม ปีนี้มา หนึ่งจุดสอง ปีหน้าจะไปทั้ง
ค่ะ
หนึ่งจุดสองห้า ปีก็ไปทั้ง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ คือตัว export มันคงที่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า export มันถูกบีบมาจากโปรเจกต์ของ Eco Car หนึ่ง สอง ซึ่งจะต้องส่งออกในบางตัวมันก็ทำให้ตัวเราเลขเหล่านี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นดีอยู่แล้ว
อืม อืม
ด้วยตัวมันเอง
ค่ะ
แล้วก็มาบริษัทต่างประเทศนี่ก็ยังค้าขายกันได้ดีอยู่
ค่ะ
นะครับแต่ส่วนในประเทศเราเองเนี่ยมันก็ควรจะต้องได้ประมาณสักหนึ่งล้านคันอัพนะมันถึงจะทำให้ตัวเลขปีทองเหล่านั้นเนี่ยก
ค่ะ อืม
ลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็อีกสี่ปีข้างหน้านะคะ
ประมาณลักษณะ
สองสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก็
สามปี
ก็อีกสามปี
อีกสามปีข้างหน้านะคะนั้นก็คงจะเกินสองล้านคันไปเรียบร้อยแล้วปีหนึ่ง
ต้องเซ็น บอกมันเลยแน่นอนนะผมดูแล้วเลยนะครับ
ใช่ไหมคะทั้งส่งออกแล้วก็ในประเทศนะคะ
เพราะว่ามันอาจจะเราประมาณการที่ประมาณสัก สองจุดห้า ล้านคัน
อืมค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นหนึ่งในคลัสเตอร์นะคะที่ภาครัฐนั้นสนับสนุนนะคะบอกให้เป็นซูเปอร์คลัสเตอร์แล้วก็ส่งเสริมให้เข้าไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยนะคะก็มีแรงจูงใจพิเศษให้เช่นเดียวกันนะคะก็อีกสามปีข้างหน้านะคะต้องดูค่ะเป็นปีทองของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างที่คุณถาวรบอกนะคะเบรกนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคุณถาวรขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หลังจากที่ภาครัฐนั้นแย้มๆออกมาแล้วนะคะว่าจะมีมาตรการในการเข้ามาช่วยเหลือค่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
จากความหลงใหลในการขับขี่ทำให้เราสร้างยนตกรรมในแนวทางที่แตกต่าง เพื่อให้คุณรู้สึกเร้าใจในการขับขี่อย่างแท้จริง Feel the drive. Mazda.
ร่างกายเป็นกลไกซับซ้อนค่ะ แต่จะทำแบบนี้ได้ร่างกายต้องฝึกฝนค่ะ
ใหม่ วี ฟิต น้ำนมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสีม่วงสัญชาติไทย มีประโยชน์ต่อร่างกาย วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง วิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ แคลเซียมและเหล็กสูง
นี่แหละ น้ำนมข้าวไรซ์เบอร์รี่ของคนไทย
วี ฟิต น้ำนมข้าวจากข้าวเกษตรอินทรีย์ไรซ์เบอร์รี่ เทศกาลเจอิ่มบุญกับ วี ฟิต
อำพลฟูด
ครั้งแรก กับการมอบรางวัลอันทรงเกียรติ ด้านความยั่งยืนของตลาดทุนไทย แก่บริษัทจดทะเบียนที่โดดเด่นในการดำเนินธุรกิจ โดยคำนึงถึงสังคม สิ่งแวดล้อม และมีบรรษัทภิบาล เซ็ต Sustainability Awards สองพันสิบห้า
โอ้ยเงินทองต้องวางแผนต้นเดือนก็ยังราชาปลายเดือนมายังยาจกอดนอนทำงานแทบตายแต่รายได้หายไปไหนหมดมันต้องวางแผน อย่างนี้มันต้องวางแผน มาเริ่มมาเก็บออมเงินทองวันนี้ ชีวิตดีดีเราจะสบายแน่นอน เริ่มเริ่มเลยลงทุนและออมวันนี้เพื่อชีวิตดีดีเราจะสบายแน่นอน รู้หารู้เก็บรู้ใช้ เงินทองต้องวางแผน เงินทองต้องวางแผนกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เหนือชั้นการลงทุนในโลกดิจิทัลที่ Set T F E X Digital Channel เวิร์กช็อปหุ้นอนุพันธ์ออนไลน์ได้ในมือคุณ กับกูรูนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ เกาะติดข้อมูลลงทุนรายสัปดาห์ เปิดโผหุ้นเด็ด แนะเทรด futures option มุมมองโบรกเกอร์ สอนเทคนิคเทรดได้ใช้เครื่องมือเป็น ติดตามได้ทุกวันจันทร์ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ดิจิทัลอินเวสเตอร์
มาร่วมติดตามเส้นทาง Insight ของผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนหญิงแกร่งเหล่านี้ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการก้าวผ่านทุกความท้าทายทางธุรกิจให้ยิ่งใหญ่ได้ ในรายการ Insight Inspire ตลอดเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
กลับเข้ามาช่วงที่ สอง ของรายการนะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นไปตามที่นักเศรษฐศาสตร์แล้วก็นักธุรกิจนั้นมีการคาดการณ์กันเอาไว้นะหลังจากที่รัฐบาลนั้นออกมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยแล้วก็ เอส เอ็ม อี ล่าสุดค่ะก็จะมีมาตรการในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่กู้เพื่อซื้อที่อยู่อาศัยนะคะตอนนี้ก็มีการปฏิเสธในเรื่องของสินเชื่อกันหลายรายทีเดียวนะคะเนื่องมาจากเรื่องของรายได้ที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นหนี้ภาคครัวเรือนมากขึ้นนะคะสำหรับมาตรการนั้นจะเป็นในรูปแบบไหนดิฉันมีเสียงนะคะสำหรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ไปฟังกันก่อนค่ะ
จุดที่เราจะทำเนี่ยก็คือ ไปช่วย จุดซึ่งเขาลำบาก เพราะฉะนั้นถามว่าภาคอสังหาคนที่ลำบากคือใครนะครับ ก็คือคนซึ่งไปขอเงินกู้แล้ว กู้ไม่ได้ ซึ่งเป็นเพราะว่า แบงก์เนี่ย tighten credit คือบีบเครดิตมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่วนนี้เนี่ยเรามีธนาคารรัฐเนี่ยจะเข้าไปช่วยดูแล นะครับไอ้กลุ่มซึ่ง ถูกปฏิเสธจาก ธนาคารซึ่งหมายถึงว่า แบงก์รัฐอันนั้นเนี่ยจะรับความเสี่ยงของลูกค้า กลุ่มซึ่งมีความเสี่ยง มากกว่าแบงก์เอ่อ commercial bank ปกตินะครับอันนี้ก็จะทำให้กลุ่มนี้ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สินเชื่อมีโอกาสได้สินเชื่อมากขึ้นแต่ก็คงไม่ได้ทั้งหมดนะครับเขาก็มี มีเส้นแบ่ง ที่จะตัดเหมือนกันแต่ว่าเส้นแบ่งเขาอาจจะต่ำกว่าหน่อย นะครับ
หมายความว่ามาตรการเอ่อเงื่อนไขที่ต้องได้สินเชื่อคนธรรมดากับคนที่เคยถูกปฏิเสธสินเชื่อมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่เขาเขาจะลดลด ความเข้มงวด
วงเงิน
หรือ score ลดลด scoring ของของ ของไอ้นั่นลงไปนะครับซึ่งเข้าใจว่าวันนี้เขาเขาจะน่าจะมีมีการประชุม
ค่ะคุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรที่ชัดเจนมากนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือสำหรับผู้ที่มีปัญหาเดือดร้อนนะคะคือกู้ไม่ผ่านหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะคะที่ไปค้ำประกันอยู่นะคะ แล้วก็เบรกนี้ค่ะเราพูดคุยกันนะคะว่าแล้วทางภาคเอกชนเนี่ยมีการเสนอมาตรการอะไรนะคะที่สอดคล้องกับทางภาครัฐหรือไม่นะคะเราพูดคุยกับคุณอาทิตย์พีชานนท์ค่ะนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ที่ปรึกษาสมาคมอาคารชุดไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณอาทิตย์คะเข้าใจว่าเรามีการเสนอมาตรการช่วยเหลือไปด้วยใช่ไหมคะสำหรับในภาคเอกชนเสนอมาตรการอะไรเข้าไปคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็สิ่งที่เราเสนอคือในฝั่งผู้บริโภคนะฮะ ก็จะเสนอเรื่องของมาตรการกระตุ้น
ค่ะ
กำลังซื้อฝั่งผู้บริโภคก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมจดจำนอง และค่าธรรมเนียมโอน ซึ่งปกติค่าธรรมเนียมจดจำนองเนี่ยเรา จะต้องชำระ ฝั่งผู้ผู้ขอสินเชื่อแล้วก็ไปโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยจะต้องชำระค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย
อืม
นะครับ ส่วนของค่าธรรมเนียม จัดจดนิติกรรมโอนกรรมสิทธิ์หรือเรียกค่าธรรมเนียมโอนเนี่ยปกติต้องเสีย สองเปอร์เซ็นต์ แบ่งจ่ายฝั่งละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือผู้ซื้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ขาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ก็คือ จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในอดีตที่เราเคยมีมาตรการออกมา ก็จะช่วยทำให้ ผู้ซื้อบ้านเนี่ยสามารถที่จะ ลดภาระตรงนี้ไปตอนโอนกรรมสิทธิ์
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นหนึ่งล้านบาทก็เซฟไปประมาณสัก สองหมื่น บาท นะซื้อบ้านหนึ่งล้านก็ save ไป สองหมื่น ซื้อบ้านสามล้านก็
อืม
save ไป หกหมื่น
ค่ะ
ตัวนี้ก็สามารถไปเพิ่มกำลังซื้อให้เขาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้ออย่างอื่นที่จะเป็นความจำเป็นที่เขาจะจำเป็นต้องใช้ในบ้านเขา
เหมือนเงินมันก็จะหมุนไป
มันก็จะหมุนแล้วก็จะมีการเสริมกำลังซื้อในส่วนอื่นเข้ามาปกติเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเวลาเราทำการโอนเนี่ยนะครับหรือการตั้งแต่เริ่มสร้างมาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อธุรกิจเกี่ยวเนื่องเนี่ยนะครับทั้งต้นน้ำปลายน้ำเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่า multiplier effect เนี่ยนะครับผลกระทบทางทวีคูณเนี่ยประมาณสัก สองจุดเก้า เท่า
สองจุดเก้าเท่า
เท่าอย่างเช่นว่าซื้อบ้านหนึ่งล้านเนี่ย
ค่ะ
มันไปหมุนตั้งแต่ต้นน้ำมาถึงปลายน้ำแล้วต้นน้ำเนี่ยเวลาเขาผลิตวัตถุดิบ วัสดุก่อสร้างหรือแม้กระทั่งการโฆษณา
อืม
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาจนถึงจุดที่เราขายเนี่ย ตรงนี้เขาก็มีการผลิตมีการหมุนเวียนเงินเนี่ยนะครับมาถึงกลางน้ำก็คือการก่อสร้าง
อือฮึ ค่ะ
ก็มีการว่าจ้างแรงงานมีการใช้วัสดุก่อสร้างมีการ จัดการบริหารจัดการเนี่ยก็มีส่วนนี้อีกและปลายน้ำก็คือหลังจากโอนกรรมสิทธิ์
อืม
ก็จะต้องไปซื้อวัสดุประเภทเฟอร์นิเจอร์นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าตกแต่งสวนอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงรอปอภอ
ค่ะ
แม่บ้านทำความสะอาดอะไรว่าจ้าง
ว่าจ้างอะไรอย่างงี้นะคะ
มีอีกรวมนะประมาณ สองจุดเก้า เท่าของเงินที่เรา
อืม
ซื้อขายกันในอสังหาริมทรัพย์
ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนทั้งจบ
ปลายน้ำ
ใช่ไหมคะ ปลายน้ำได้บ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ต้องไปจ้างแม่บงแม่บ้านอะไรตรงนี้อีก
อ่า ใช่ครับแล้วก็เคยคำนวณออกมาแล้วมันมีผลกระทบต่อ จี ดี พี ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้ เป็นสัดส่วนที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับฉะนั้นจริงๆแล้วตรงนี้มูลค่าของมวลรวมอสังหาริมทรัพย์ปีปีหนึ่งเรามีมูลค่าซื้อขายแล้วก็มูลค่าทรัพย์สินอยู่เนี่ยประมาณสักห้าแสนล้าน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ต่อปี ถ้าคูณอีกสามเท่าก็คืออีกประมาณสัก